อุ้มลักขณาโพสต์ส่อแววรองเท้าหาย ถือว่าเริ่มต้นใหม่ เรียกว่ายังคงถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์รักร้าวขาเตียงหักอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับนักแสดงนางร้าย อุ้มลักขณากับสามีบอลกฤษณะที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพสตอรี่แบบรัวๆทำนองเศร้าคล้ายคนอกหักทำเอาชาวเน็ตคาดเดาว่าหรือนี่จะส่อแววรักร้าวหรือเปล่าล่าสุดเรียกว่าตอกย้ำความสัมพันธ์มีปัญหาหรือเปล่าเมื่อสาวอุ้มลักขณาออกมาโพสต์ภาพข้างหนึ่งใส่รองเท้าอีกข้างไม่ได้ใส่พร้อมแคปชั่นว่าเรื่องมีอยู่ว่าใส่รองเท้าขึ้นรถมาและถอดรองเท้าบนรถพอตอนลงรองเท้าหายไปข้างหาให้ตายก็ไม่เจอและใส่รองเท้าขึ้นมาจริงๆเพราะยังถอดเช็ดทรายอยู่บนรถอยู่เลยแม่บอกว่ารองเท้าหายคนโบราณบอกว่าเราหมดทุกข์หมดโศกแล้วอะไรไม่ดีก็จะออกไปฟาดเคราะห์ไปไม่ต้องตามหารองเท้าอีกข้างที่หายไปแล้วให้ทิ้งอีกข้างไปเลยถือว่าเริ่มต้นใหม่จะเจอแต่เรื่องดีๆแล้วนะซึ่งเรื่องราวของครอบครัวสาวอุ้มลักขณาจะส่อแววเตียงหักหรือเปล่ายังไงต้องรอเจ้าตัวออกมาพูดเองแล้วกันนะคะ